สวัสดีค่ะสมายนะคะ จากช่อง SMild Mechanic ค่ะ หรือว่าเพจสมายการช่างนะคะ วันนี้จะมาพาทุกคนไปดูอาการมัดไฟพังกันนะคะสำหรับรถดรีมซุปเปอร์คับนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะคันนี้ก็เป็นดรีมซุปเปอร์คับนะคะ อาการก็คือเบื้องต้นว่าอุ้ยสกปรกมากไม่ใช่นะอาการก็คือไม่ติดมานะคะ ดับแล้วก็จูงเข้ามาที่ร้านเลยใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เราต้องอธิบายก่อนเบื้องต้นว่ารถนะคะ รุ่นนี้นะที่เป็นหัวฉีดแบบนี้นะคะ เห็นไหมที่เป็นหัวฉีดแบบนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วอาการเมื่อเราเจอว่าอาการไม่ติดเนี่ยเราจะต้องลองไฟลองแบตก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถพวกนี้จะใช้ไฟส่วนใหญ่ในการทำงานถูกต้องไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องลองไฟลองแบตก่อนเราเช็คแล้วว่าแบตเนี่ยเขาไม่มีไฟมาเลยเราเลยใส่แบตใหม่เข้าไป1ลูกถูกต้องไหมในนี้คือแบตใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวให้พ่อลองสตาร์ทดู สังเกตนะทุกคนสตาร์ทติดนะพ่อก็จะเร่งๆไปด้วยนะคะ นะ พ่อต่อเลย
ทีนี้
ตอนนี้
เราก็จะต้องพิสูจน์ว่า ถ้าเราถอดขั้วแบตออกเนี่ยแล้วรถดับเนี่ยแสดงว่าไฟไม่ชาร์จ
เดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังก็คือเราจะจบแค่ตรงนี้เลยได้ไหมถ้าเกิดว่าเดี๋ยวดับก่อนขออีกทีนึงถ้าเกิดว่าเราใส่แบตเข้าไปแล้วสตาร์ทติดแล้วแล้วเราจะส่งรถให้ลูกค้าเลยได้ไหมถามว่าแบบนั้นมันก็จะเป็นการเช็คแบบไม่ละเอียดนึกออกไหม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปขี่อ่ะพอไฟแบตในก้อนแบตก้อนนั้นอ่ะถูกใช้ไปหมดแล้วเขาก็จะดับแล้วก็จูงมาหาเราใหม่ทันที
ถือ การใส่แบตเข้าไปลูกหนึ่งแล้วสตาร์ทติดเนี่ยมันยังไม่เจอสาเหตุที่เมื่อมันดับมาถูกต้องไหมพ่อเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องลอง test ดูว่าเอ๊ะ แบตพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันติดมันคือยังไงต่อเราก็เลยดึงขั้วแบตออกอันนึงเพื่อดูว่าตัวมัดไฟเนี่ยทำงานตามปกติหรือเปล่าถูกต้องไหม
ใช่
ทีนี้ลองสตาร์ทและ ถอดขั้วแบตออก เดี๋ยวสตาร์ทแล้วลองถอดขั้วแบตออกนะคะ
เห็นไหม
พอดึงขั้วแบตออกปุ๊บดับปั๊บเลย
ฉะนั้น สันนิษฐานได้เลยรถรุ่นนี้คือมัดไฟชอบไหม
แป๊บหนึ่งมัดไฟชอบไหมแล้วไงต่อ
ทีนี้เราใส่ขั้วแบตเข้าไปอย่างเดิม
ใส่ขั้วแบตเข้าไป
เพราะแป๊บเดียวมันยังไม่หมดหรอก แล้วคราวนี้
อะไรยังไม่หมดแบตยังไม่หมด
ยังไม่หมด
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่ได้
นี่ล้างรถบ้างนะเนี่ย อันนี้ใส่ยาววันนี้ <laughs> ไม่ยาวจังวะ อันนี้ ลองไฟเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมมันไม่มีไฟขึ้นมา
ปกติมันไม่มีไฟโดดใช่ไหม
เห็นป่ะ
อันนี้คือเราลองไฟจากสายอะไรก่อน
สายสีขาว
สายสีขาวเป็นไฟอะไร
คือสายชาร์จ
เป็นสายชาร์จไฟจากมัดไฟ เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ เวลาที่เครื่องมันติดแล้วอะค่ะ มัดไฟมันจะทำงานใช่ไหม มันจะมีสายเส้นหนึ่งหรือว่ามัดไฟอยู่ชุดหนึ่งเนี่ยแหละที่มันจะส่งไฟขึ้นมาที่เส้นสีขาวเส้นนี้ พอไฟมันขึ้นมาที่เส้นสีขาวอะมันจะเข้าที่กล่องตัวชาร์จไฟในแบตเตอรี่ถูกต้องไหม
มาเข้าแผ่นชาร์จ
มาเข้าแผ่นชาร์จ พอมันเข้าแผ่นชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย ไฟแบตเตอรี่มันถึงได้มีใช้งานอย่างต่อเนื่องไม่หมดสักทีนะคะ ทีนี้พอเราเช็คไฟแล้วเนี่ย เรากิ้มสายสีขาวและเอาสายมาต่อทีนึงแล้ว พอสายต่อทีนึงแล้วแล้วเราเอามาสะกิดหัวน็อตตัวเนี้ย เมื่อมันไม่มีประกายไฟออกมาแสดงว่ามันไม่มีไฟออก
แสดงว่ามัดมันไหม
แสดงว่ามัดพังไปแล้ว ตอนนี้ที่รถทำงานได้ก็คือทำงานได้ด้วยแบตเตอรี่
ไฟแบตเตอรี่อย่างเดียว
ทำงานได้ด้วยไฟแบตเตอรี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ถามว่า ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากซ่อมมัดใส่แบตเตอรี่ไปแล้วใช้ก่อนได้ไหม ใช้ได้แต่พอแบตหมดปุ๊บก็หมดเลย
ก็แบตหมดก็ต้องดับจุงมาใหม่
ก็จบ มันก็จะต้องจูงมาอีกรอบหนึ่งคือมันก็จะเป็นอย่างนี้วนลูปอยู่แบบนี้ เพราะว่าไฟมัดไฟมันไม่ทำงานนะคะ เดี๋ยวสมายจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ที่มีอาการดับมาเนาะเบื้องต้นสำหรับรถรุ่นที่เป็นหัวฉีดนะคะสมายอยากให้ลองเช็คเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่ก่อนนะคะลองเช็คไฟแบตเตอรี่ก่อน ลองเช็คฟิวส์เช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันแบบว่าโหศูนย์เลยนะคะ ไม่มีไฟเลยก็ลองใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไป1ลูกนะคะ แล้วลองสตาร์ทดูว่าติดไหม ถ้าติดนะคะ อย่าลืมเช็คแบบที่เราเช็คตอนนี้ด้วยนะคะ ก็คือถอดขั้วแบตออก1ขั้วนะคะ แล้วดูว่ารถดับหรือเปล่า ถ้ารถดับแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นที่ว่ามัดไฟไหม้ทีนี้เราก็ต้องถอดมัดไฟออกมาเช็คดูเนาะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าอะมัดไฟมันอาจจะไหม้เพราะว่าดึงขั้วแบตออกแล้วเครื่องดับเลยเนี่ย เราก็มากิ้มสายสีขาวที่ออกมาจากมัดไฟนี่เห็นไหมคะ เป็นสายที่ออกมาจากมัดไฟนะ เป็นสายสีขาวนะคะ กิ้มตรงนี้แล้วเอาสายไฟเปล่าๆนะคะ มาจิบตรงนี้ไว้อันหนึ่งแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ มาเขี่ยกับหัวน็อตดูว่ามีประกายไฟไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีประกายไฟนะคะ นิ่งเลย กิ้มดูแล้วไม่มีประกายไฟเลยนะคะ มันนิ่งเลยเนี่ยก็แสดงว่ามัดไฟพังแน่นอนนะคะ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเตรียมเปิดฝาจานไฟกันได้เลยนะคะ แล้วก็ซ่อมกัน ในส่วนของขั้นตอนต่อไป ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนการซ่อมเนี่ย มัดไฟอ่ะมันจะเป็นเปลี่ยนเลยไหมหรือว่ามันแค่
ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนมัดเลยใช่ปะ โอเคสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนมัดเนาะเดี๋ยว ตามเนื้องานนะคะ เดี๋ยวถอดออกมาดูก่อน เดี๋ยวเราก็จะเปิดถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็จะเปิดฝาจานไฟออกมาซ่อมมัดไฟตามระเบียบเลยนะคะ ทีนี้มันก็จะเป็นหลักการเดียวก็คือเปลี่ยนใช่ไหมพ่อ
ใช่
มันก็คือต้องเปลี่ยนมัด
แต่เรา ยังไงเราก็ต้องรื้อออกมาดู
เดี๋ยวเราเลือกมาดูก่อนว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ เบื้องต้นการเช็คนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ step ต่อไปนะคะ ก็ตามเนื้องานนะคะ ทีนี้ราคาทำส่วนตรงนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
มัดไฟก็อยู่ที่พันกว่าบาท
อยู่ที่1,000 กว่าบาท
เราจะใช้มัดของใหม่ของแท้
มัดของใหม่ของแท้อยู่ที่1,000 กว่าบาทแล้วต้องบวกแบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปลูกหนึ่งด้วยไหมเนี่ย
ใช่
แบตเตอรี่ลูกหนึ่ง
แล้วข้อสำคัญนะตอนรื้ออะประเก็นไม่รู้จะขาดหรือเปล่าถ้าขาดก็ต้องเปลี่ยนประเก็น
ประเก็นถ้าขาดก็คือต้องเปลี่ยนอย่าไปถูรูถูลังใช้มัน
ถ้าน้ำมัน แล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็
เนี่ยถ้ามันดำปีอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนไปเหอะเนี่ยดำปีเลย
ไม่เจ้าของเขาจะฟิกหรือเปล่าขนาดไหนยังไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเราลื้อออกมาแล้วก็ทางที่ดีที่สุดนะคะสำหรับช่างนะคะที่กำลังเปิดร้านหรือว่าเพิ่งจะเปิดร้านใหม่ๆอ่ะลื้อออกมาแล้วอ่ะถามลูกค้าก่อนเพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้า บอกว่าทำเลยทำเลยเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอเรียกเงินไป 2,000 3,000 เงี้ยมันทิ้งก็มีนะคะรถน่ะมันทิ้งก็มีนะ 2,500 ทิ้งเคยมีไหม
มี
1,000ทิ้งมีไหม
ไม่มีอ่ะอ๋อมี
<laughs> จักรยานนี่ไง <laughs> ถามว่าจักรยานทำไม1,000 กว่าบาทโอ้โห ซื้อใหม่มันยังดีกว่าแต่ลูกค้าอยากซ่อมไงก็ประมาณนี้นะคะ 4,500 ทำเครื่องใหม่ยกเครื่องทิ้งมีไหมปัจจุบันเป็นไงเป็นซากไปแล้ว <laughs> ระเบิดทิ้งไป <laughs> นะคะก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวิดีโอคลิปนี้ด้วยถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe SMild Mechanic ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดสมายพูดอะไรผิดยังไงไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางอื่นๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างสมายด้วยเด้อ